สวัสดีค่ะอ้อยใจคนไกลบ้านมาอีกแล้วค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมค่ะในครัวค่ะ ค่ะ ก็จะมาเล่าต่อค่ะ ก็มาถึงเยอรมันนะคะ ตอนนี้มาถึงเยอรมันแล้วค่ะ อ้อยมาถึงเยอรมันวันที่8ค่ะ วันที่8เมษาค่ะ2006ค่ะ ก็ ค่ะ ก็ ถามว่าตื่นเต้น ความตื่นเต้นมันมีอยู่แล้วค่ะ ก็แฟนก็นะคะ พามาเลยค่ะ พามาหาแม่ มาเจอพ่อกับแม่ค่ะ พ่อแม่เข้าใจดีมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือณวันนี้คือพ่อแกเสียไปแล้วค่ะ เสียไป3ปีแล้วค่ะ ก็ ในความรู้สึกเรานี่คือ โอ้ยเยอรมันเป็นยังไงเนาะแบบในหัวคือตอนที่ก่อนที่จะมานะคะประเทศเยอรมันมันต้องหนาวมันต้องมีหิมะมันคือความคิดมันก็เยอะอะค่ะค่ะ แต่ว่าพอมาเจอเราก็คือภาษาเราก็ไม่ได้พ่อแม่เขาก็พูดภาษาอังกฤษก็คือไม่ได้แน่นอนค่ะ ก็มีได้ภาษาเยอรมัน ก็รู้แค่ว่าเขาอบอุ่นค่ะ ก็เจอแล้วใจดีเราก็มีความรู้สึกว่าโล่งค่ะโล่งโล่งไปจุดหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็อาทิตย์แรกค่ะ อาทิตย์แรกของการอยู่เยอรมันก็ <laughs> กิจกรรมแรก โอ้ยแฟนค่ะ แฟนพาไปปั่นจักรยานค่ะ ปั่นจักรยานไปกินไอศครีม ก็คือจักรยานก็คือเป็นจักรยานธรรมดามีเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราไม่เคยเนาะไม่เคยปั่นก็คือปั่นแต่จักรยานบ้านนอกบ้านนอกธรรมดาเองค่ะ พาปั่นจักรยานก็ไปกันหลายคนค่ะ3-4คนหลาน แล้วก็ <laughs> แฟนขับปั่นไปไกลมากเลยค่ะประมาณ20กิโลได้ค่ะ ก็ปั่นเหมือนคือปั่นมันจะมีทางเหมือนก็ทางลัดเขาป่าเขาอะไรเงี้ยมันจะมีทางของมันค่ะ ก็ปั่นโอ้ที่นี่ปั่นเพื่อไปกินไอศครีมค่ะ ไปกินไอศครีม ก็คือพอกินไอศครีมเสร็จก็ปั่นกลับ ในความรู้สึกเราโอ้โห คือความรู้สึกขามันตึงไปหมดอะค่ะ บอกเลยว่าฉันมาทำไมกูมาทำไมที่นี่วันเนี้ยมาปั่นจักรยานแบบ ขาแบบเดินเดินไม่ได้อะค่ะ คือแบบมีความรู้สึกโอ้โหแบบ เฮ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ คือความรู้สึกนั่นนะคือแบบฉันจะไม่ปั่นจักรยานอีกแล้ว คือไม่อยากปั่นอีกแล้วคือเกลียดจักรยานไปเลยค่ะ ค่ะ ก็ไอ้โรคกลัวจักรยานนี่คือ เป็นมานานเลยค่ะ คือถ้าแฟนชวนปั่นนี่คือแบบงองแงงงองแงงก็คือจะไม่อยากไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบถ้าไปก็คือทางเรียบนะ ฉันจะไม่ไปทางที่แบบไกลอะไรเงี้ยคือยื่นข้อเสนอเลยค่ะ ถ้าไปไกลฉันจะไม่ไปเลยค่ะ คราวนี้ก็เมื่อไม่นานนี่ค่ะ แฟนซื้อจักรยานให้แกก็บอกว่าผมจะซื้อจักรยานให้คุณ เราก็บอกว่าไม่เอายังไงก็ไม่เอาจักรยาน ยังไงก็ไม่เอาเลยค่ะ ไม่เอาเด็ดขาด คือยื่นคำขาดยังไงก็ไม่เอา ถ้าซื้อซื้อเอาเองอะไรเงี้ย แต่ก็ตรงนี้แกก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เรามีนัดนะ จะต้องไปร้านจักรยานอะไรเงี้ย ไอ้เราก็แบบคิดในหัวแล้วถ้าซื้อให้ไม่เอาเด็ดขาดเลยค่ะ ไม่ไงก็ไม่เอา แกก็บอกยังไงคุณต้องไปอะไรเงี้ยไปด้วยกันค่ะ พอไปเสร็จมันเป็นร้านจักรยานก็คือเป็น เยอะแยะนะคะก็เป็นจักรยานเหมือนจักรยานไฟฟ้าค่ะ แกก็บอกว่าเอ้าอ้อยมาลองปั่นอะไรเงี้ยชอบอันไหนเราก็บอกอ๋อก็เลือกสิฉันไม่เลือกเราก็เลือกเลยอะไรเงี้ย แกก็เลือกเอาเราก็เลือกเลือกอะไรค่ะก็คิดว่าก็ดูแต่แกก็บอกว่ามาลองปั่นอ้อยก็บอกไม่เอาไม่ปั่นไม่ลองอะไรเงี้ยแกก็ลองปั่นของแกไปลองปั่นเสร็จเราก็เห็นท่าทางจะสนุกเนาะก็เลยลองเด้ง สรุปพอลองปุ๊บโหเฮ้ย เปลี่ยนใจทันทีเลยค่ะซื้อซื้อซื้อค่ะแฟนก็ขำอะไรทำไมเธอเปลี่ยนใจเร็วแท้เมื่อกี้ยังบอกไม่เอาไม่อยากได้อะไรเงี้ย ก็ลองปั่นแล้วมันสนุกอะค่ะคือเป็นจักรยานแบบไฟฟ้ามันก็คือแบบมันไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยค่ะก็สนุกค่ะก็สรุปก็ได้จักรยานมาใหม่เราต้องทุกวันนี้สนุกค่ะสนุกปั่นจักรยานมันมากเลยค่ะ ค่ะกิจกรรมต่อมาค่ะอาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สองคือเข้าป่าค่ะเข้าป่าเข้าป่าเดินเดินเดินป่าค่ะเดินป่าก็ที่แบบเขามีไม้เท้าสองอันนะคะไม้อย่างเงี้ยค่ะเดินก็แบบพาไปเดินขึ้นปีนเขาไม่ได้ปีนแบบแบบที่เขาปีนกันนะคือเขาคือเดินตามมันก็มีทางเดินนะคะแต่คือขึ้นเขาป่าเขาอะไรไปดูไปดูเขาเรียกอะไรนะไปดูแบบ บ้านเราก็เป็นปราสาทหินปราสาทหินเก่าๆอะไรค่ะไปดูค่ะก็พาไปดูเราก็โอเคอยู่ค่ะ แต่ว่าเดินเนี่ยสิเดินมากแบบ เดินจนแบบโอ้โห ก็ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยมาเยอรมันเนี่ยคือแบบฉันมาทำอะไรเนี่ยมาเดินป่าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ <laughs> ในความรู้สึกตอนนั้นคือแย่ค่ะแย่มากๆมันเหมือนกับว่าเฮ้ย ความคิดเราว่าเฮ้ยมาเยอรมัน โอ้ยมันเป็นอย่างงี้นี่วะมาแบบต้องมาเดินป่าพาไปเที่ยวคือในความรู้สึกเราเออไหนไปเที่ยวที่สวยๆอะไรเงี้ยคือตอนนั้นคือคิดอย่างนั้นนะคะ แต่คือว่าแฟนเราเป็นคนแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอะค่ะเป็นหนุ่มชาวไร่อะฮะเป็นบ้านบ้านเขานี่คือทำ อ่า ทำไร่ค่ะทำเป็นไร่องุ่นเลยค่ะหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านไร่องุ่นค่ะคือพ่อแม่เขาเป็นอาชีพคือทำไร่ค่ะพ่อทำไร่แม่ก็เป็นสาวโรงไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสาวโรงงานแกก็เออค่ะตอนก็เกษียณค่ะเกษียณแล้วก็แฟนก็คือตอนหนุ่มๆเขาก็นั่นแหละค่ะทำไร่ทำไรแต่ปัจจุบันแกก็ทำงานบริษัทก็คือไร่ก็คือไม่ได้ทำแล้วก็คือให้เขาเช่าไปค่ะค่ะก็เอกสารค่ะเอกสารการแต่งงานหรือเอกสารของอ้อยที่มาขอแต่งงานนะคะแกก็ยื่นไปก็รอค่ะคราวนี้รออย่างเดียวก็ อ้อยไปเดือนวันที่8เมษาค่ะมันก็มีวันนัดมาให้ไปแต่งงานที่อำเภอค่ะก็วันที่20มิถุนาค่ะก็วันนั้นก็ได้ไปแต่งงานก็คือไปจดทะเบียนในอำเภอค่ะแค่นั้นเองเราที่เหลือก็คือญาติก็คือแค่มากินแบบญาติญาติกันค่ะไม่ได้จัดพิธีใหญ่โตอะไรค่ะก็แค่นั้นค่ะก็เรียบร้อยคือการแต่งงานก็มีล่ามมาแปลค่ะก็จ้างล่ามมาแปลคนนึงพอเราได้ภาษาเยอรมันเราพูดไม่ได้เนี่ยก็ต้องมีล่ามมาแปลค่ะก็ค่ะก็ ชีวิตก็นั่นนะคะภาษาเรายังไม่ได้ก็คือพอแต่งงานเสร็จนะคะมันก็ไม่กี่วันนะคะไม่กี่อาทิตย์ก็จะมีจดหมายค่ะจดหมายให้เราไปเรียนภาษาค่ะคือในความคิดอ้อยนะคือแบบ อยากทำงานเว้ยอยากทำงานตอนนั้นคืออยากทำงานอยากเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยพอเราทำอาหารมาก็อยากเปิดร้านอาหารค่ะก็อยากไปทำงานแฟนก็ไม่ไม่ไม่เธอ ในเมื่อเธอยังไม่ได้ภาษาเธอไม่ต้องไปเธอทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยเธอต้องไปเรียนก่อนค่ะก็มีจดหมายให้ไปเรียนหนังสือค่ะเรียนเขาเรียกว่า A1 A2 นะคะ R R ภาษาเยอรมันก็ RI R2 ค่ะก็ไปเรียนเหมือนประถมอะค่ะเหมือนไปเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ก็ไปเรียนค่ะ600ชั่วโมงค่ะ ค่ะก็ไปเรียนเนาะไปเรียนก็600ชั่วโมงค่ะ630ชั่วโมง30ชั่วโมงนี่คือเป็นเรื่องของการเมืองค่ะก็สอบแต่คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันเป็นเรียนแบบช่วงแค่วันเดียววันเดียวค่ะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือสอบก็คือแต่600ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าทำข้อสอบได้ดีค่ะสอบ A1 A2 ก็ผ่านไปค่ะ ก็พอเรียนจบแล้วเราก็อยากได้งานอะไรเงี้ยก็พอดี ได้งานร้านพิซซ่าค่ะ ได้งานร้านพิซซ่าไปทำงานร้านพิซซ่าเป็นผู้ช่วยในครัวค่ะ ค่ะก็อยู่พออยู่ร้านพิซซ่าได้2 ปีค่ะก็ที่นี่ ก็พอดีในหมู่บ้านนะคะมีร้านอาหารใหญ่มากเลยค่ะก็จะเปิดใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปลองสมัครดูแต่ตอนทำร้านพิซซ่าคือทำ mini job นะคะคือทำไม่เต็มเวลาค่ะเราทำแค่แบบ ไม่เป็นไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะแค่ตอนเย็นตอนเย็นถึงเลิกงานค่ะแต่ว่าที่นี่ก็ร้านอาหารที่ในหมู่บ้านนะคะชื่อดอยชวายทัวร์เนาะก็เปิดใหม่ค่ะ ก็เลยไปสมัครดูค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ไปเริ่มทำอยู่ที่ร้านอาหารก็เป็นคนล้างจานค่ะ <laughs> ล้างจาน โอ้ก็ล้างจานอย่างของเครื่องล้างจานเขามีเครื่องนะคะมันก็ไม่ได้หนักอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะมีบ้างที่ยกจานหนักๆอะไรเงี้ยก็ถามว่าโอเคไหมเราก็โอเคค่ะไม่มีปัญหาอะไรก็ทำอยู่นั่นค่ะก็มีจุดเปลี่ยนไปอีกค่ะก็เป็นคนล้างจานอยู่ประมาณ4 เดือนค่ะก็ที่นี่พอเราก็จะเข้าออกเป็นเหมือนผู้ช่วยเนี่ยค่ะผู้ช่วยในครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนล้างจานด้วยแล้วก็ผู้ช่วยในครัวด้วยก็คือทำนั่นทำนี่เชฟเขาก็เห็นเนาะ เชฟอะค่ะเห็นว่าเอ้ยทำไมอ้อยคล่องวะคล่องในครัวอะไรเงี้ยทำนั่นทำนี่คือคล่องอะไรเงี้ยจับจับนั่นจับนี่คือคล่องก็เลยถามว่าอ้อยอยู่เมืองไทยเธอทำอะไรมาเธอเป็นอะไรทำอะไรอะไรเงี้ย ก็บอกเขานะคะว่าอ้อยทำงานโรงแรมมาก็เป็นกุ๊กอะไรเงี้ยก็เชฟก็ถามว่าเธอทำเค้กเป็นไหมเราก็บอกว่าเออก็พอได้อยู่ค่ะก็พอได้อยู่ถ้างั้นเอาอย่างงี้ปีใหม่เนี่ยเธอก็เหมือนทดลองงานค่ะ <laughs> โดนทดลอง เชฟบอกว่าถ้าเธอทำบุฟเฟ่นะคะทำบุฟเฟ่ สำหรับ80คนนะคะปีใหม่ค่ะ ก็เธอทำได้ เธอเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดแล้วก็ได้เงินเดือนใหม่ นะโดนทดลองงานค่ะ ค่ะก็พอวันปีใหม่มานะคะก็วันที่ก่อนจะปีใหม่นะคะก็จัดบุฟเฟ่ทำอะไรทำนั่นทำนี่ค่ะพอก็แกะสลักด้วยค่ะแกะสลักแตงโมด้วยก็ทำให้เขาเป็นบุฟเฟ่แบบ โอ้โหเชฟแบบแกเข้ามากอดอ่ะแกเข้ามากอดหนูอ่ะเข้ามากอดอ้อยอ่ะเข้ามากอดแบบ ตะลึงอ่ะตะลึงในความที่เราเฮ้ยเธอทำได้ขนาดนี้เลยเหรออ้อยเธอทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคือเขามากอดกอดแบบกอด กอดแน่นเลยกอดแบบดีใจมากค่ะคือเชฟคนเนี้ยเขาเป็น เหมือนคนโชว์ทีวีโชว์นะคะอยู่ในทีวีค่ะแกจะเป็นโชว์ค่ะโชว์เรื่องอาหารทำอาหารแกจะแบบมีรายการทีวีมาถ่ายในที่ทำงานค่อนข้างบ่อยค่ะมาถ่ายนั่นถ่ายนี่อะไรเงี้ย แกก็เขามากอดแบบแกบอกว่าพรุ่งนี้เปลี่ยนชุดเงินเดือนใหม่ไม่ต้องไปล้างจานแล้วโอ้แบบอ้อยก็งงมากเลยแบบเฮ้ยเราก็ทำได้ไม่เยอะนะแต่ทำไมเขาแบบเขาแปลกใจอะเขาบอกว่าอ้อยรู้ไหมผมเรียนมาแต่ผมไม่เคยทำได้ขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยคือเราก็มีความรู้สึกภูมิใจค่ะภูมิใจในสิ่งที่เราทำ ก็ขอบคุณเพื่อน <laughs> ขอบคุณเพื่อนอ้อม <laughs> ที่วันนั้นโทรไปแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆก็เนี่ยค่ะชีวิตก็เปลี่ยนจากเด็กล้างจานมาเป็นกุ๊กค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ขอเล่าแค่นี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยว <laughs> ติดตามตอนต่อไปค่ะว่า ชีวิตการทำงานเป็นยังไงทำงานร่วมกับคนเยอรมันเป็นยังไงแล้วก็ ใบขับขี่ใบแรกทำยากไหมทำเสียเงินไปเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวมาเล่าค่ะค่ะวันนี้ก็ <laughs> ขอตัวไปช่วยแฟนก่อนค่ะก็คือ จะทำท่อน้ำให้เสร็จค่ะก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ